Part ที่แล้วเราดันฟอร์มไม่ดีไปแพ้เชลซีซัดได้นะครับคุณผู้ชมใน part นี้ก็ผมเราจะมาลุยกันต่อโดยที่เน้นไปที่ ยู ซี แอล นะครับคุณผู้ชมก็จะไปก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย Over Top Up ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ FC 25 บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าผมอะ SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC 25 กลับมาอยู่กับ Manchester United ซีซั่นที่สอง part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผมและก่อนที่จะไปรับชมไม่ลืมฮะเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอหนึ่งร้อยไลค์เช่นเคยครับและขอคนหนึ่ง sub พาช่องผมไปถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับเอาละครับเรามาเน้นกันที่ ยู ซี แอล กันต่อเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ครับทางด้านของ Manchester United ฮะอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะในลีกของ ยู ซี แอล นะครับก็ชนะหกเสมอศูนย์แพ้ศูนย์เลยนะครับฟอร์มโคตรดีฮะยิงยี่สิบสามเสียไปแค่สองลูกเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมโหดเกินและเกมแรกครับผมเราจะไปเจอกับฟิออเรนติน่านะครับผมทีมเก่าจากของดาวิดเดกอาที่ก่อนจะย้ายมาแมนยูนั่นเองพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับก่อนเกมครับคุณผู้ชมฟิออเรนติน่ามาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับกองหน้าเป็นคีนครับผมมีตัวรุกสองตัวครับผมบากาโลจับคู่กับบารักนะครับกลางครับมีอัมราบัตกับริชาริสันนะครับริชาร์สันสิแล้วก็มีทางด้านของเป็นแบ็คเป็นวิงแบ็คดีกว่านะครับผมวิงแบ็คขวานี่จาสิตวิงแบ็คซ้ายเป็นบิรากี้นะครับหลังสามนะครับผมมีเรนช์โปกสิตแล้วก็ดอยนะครับโกเป็นคริสเตนเซนนะครับห้าเกมล่าสุดนะครับผมชนะหนึ่งแพ้ไปถึงสี่เลยครับฟอร์มโคตรกาก Tactical Preset มาแบบ Counter Attack นะครับผมรับต่ำแล้วก็รอสวนนั่นเองครับ Key Defense ก็จะเป็นโปรกสิทธิ์ครับ Key Attack ก็จะเป็นคีนนะครับคุณผู้ชมกองหน้าเดี่ยวๆเลยเอาละครับคุณผู้ชมและวันนี้นะครับผมต้องเปลี่ยนกองหลังกันอีกแล้วนะครับผมไม่รู้เหนื่อยกันไปจากไหนอะฟานเดอร์เฟนครับผมแล้วก็เอาโยโรลงแล้วก็มาตาเดลิกครับผมส่งลิซันโดมาติเนสเข้าไปแล้วก็ต้องสลับด้านครับสองคนนี้โอเคขวาเป็นมาสราอุยแล้วกันนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายยังเป็นดาโลก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนข้างในครับผมเพราะว่ามีอาการเหนื่อยกันอยู่แล้ว ทุกคนตอนนี้ก็เหนื่อยกันหมดแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมยังพอใช้ได้อยู่นะครับ เอาละครับมาเตรียมตัว
The atmosphere is building as two sides
ลุยนะครับ ผมในที่สุด ครับ FC ยี่สิบ
the biggest stage get ready to clash in front of a packed stadium.
ห้า ก็อัปเดตชุด ที่ สามของแมนยูเข้ามาสักทีฮะแล้วก็เกมนี้เราจะ
All the action here on E A T V.
ได้ใช้เลยนะครับผม
Can they clinch top spot?
ไหลมา ต่อที่แฟรงกี้เดยอง
They've certainly got the ability to do so.
อูกาเต้
Let's see if they can do it over the next hundred minutes or so.
ลงมาต่อจากนี้ครับบอล มาที่เดโกดาโลครับ ดาโลดึงก่อนเลยแล้วก็แทงมาต่อครับบอลเห็นจังหวะนี้กาลาโชอยู่แล้วก็ตบมาต่อเกียวเกเรสเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ อย่างง่ายดายครับโอ้โห นาทีที่สี่เท่านั้นเองครับต้อนรับเสื้อใหม่ไงชุดที่สามของแมนยูก็สวย
Well, here's the replay, and it shows
โอ้เนี่ยบอลจน นี้ผมดาโลแทงมาต่อที่กานาโชแล้วจังหวะนี้เห็นเกียวเกเรสอยู่ตกมาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหคมกริบครับ
And all the forward has to do
จ่ายเข้ามาตรงกลางครับบอลมาที่ซัปปาคอสตา ซัปปาคอสตาจะได้ดึงมาแล้วดึงมาแล้วไปไหนต่อครับบอลลงมาตอนที่ตอนเคสเซนนะ มาถึงนิโก้ตรงนี้แล้วยิงมาต่อเดกาโอเคปัดไม่ได้ครับ ปกสิกมาให้ที่จังหวะนี้บอลมาที่นิโก้ นิโก้มาแล้วนิโก้มาแล้วยกข้ามมาบอลอย่างนี้มาต่อให้ที่คิน ขีดจับลงสวยๆแล้วบอลอย่างนี้ไหลมาต่อตกมาแล้วแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหบอลไหลอะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมโดนจนได้ โอ้โหนี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมคุณผู้ชมดูครับคีนตบมาแล้วก็โล่งๆเลยฮะยิงไม่จับเลยครับเดกาเอาไม่อยู่อะ บอลมาต่อที่บูโน่ครับ เล่นกระบอกกันแบบสามเหลี่ยมครับผมจังหวะนี้แล้วก็แทงมาต่อฮะจังหวะนี้ได้อยู่ครับบอลมาถึงจังหวะนี้โคพาเมอร์พาเมอร์ดึงแล้วก็เปิดเข้ามาต่อเกี่ยวกันแล้วจังหวะนี้ยิงเลยแล้วกันก็โอ้โห โอ้คริสเตนเซนครับผมเซฟได้เฮีย แล้วบอลนี้บูโน่เปิดมาต่อมีตัวโขกอยู่ลูกนี้ก็เรียบร้อยผมโอ้โห ดาโล สองประตูหนึ่งครับ โอ้โหโขกสวยเกินเนี่ยท่านเซอร์บอกเป็นไงเล่าสวยปะล่ะ โอ้นี่ครับบอลเจนี้ผมบูโน่ครับเปิดมาจังหวะนี้แล้วก็เดียโก้ดาโลครับ โอ้โหเป็นไงลอยมาเลยทีเดียวเชียวว่าลอยมาฮะจังหวะนี้แล้วก็ โขกไปซะ แม่งเอาหัวข้างหลังโขกด้วยโอ้โห นะครับบอลมาที่บารักครับบารักจะไหลไปต่อบอลมาที่ด้านของซอยเซน ซอยเซนจังหวะนี้งานมาต่อครับลงมาถึงจังหวะนี้นิโก้ครับ นิโก้ดึงมาแล้วดึงมาแล้วตกมาตรงกลางบอลไม่คินและจังหวะนี้โดนอีกแล้วชิปหายครับโอ้โหตรงกลางมันโล่งครับ What? What the fuck? โดนคืออย่างรวดเร็วเลยครับผมสองสองครับ โอ้โหนี่ครับผมบังคับตรงกลางดูครับมันโล่งเกินไปครับผมแล้วก็
Take anything away from the
โอ้โหป้องกันไว้ไม่ได้จริงๆครับ
calm finish.
เดกาโลจ่ายลงมาจังหวะนี้ครับบอลมาถึงซอยเคน ซอยเคนเดี๋ยวนี้ดึงมาแล้วจ่ายมาต่อบอลไปที่คิน และคินพลิกมาต่อนี้แล้วก็ปั่นลูกนี้ก็โอ้โหยังรอดไปครับ เดยองครับเดยองมาตัดไว้ครับมารับไว้ครับแล้วบอลมาถึงจังหวะนี้ครับไหลมาต่อที่มาซาอุยมาซาอุยเจ้านี้ตบมาต่อแล้วยิงลูกนี้ได้ไหมโอ้โหถ้าไปที่การโชว์จะสวยกว่านี้ครับ แล้วบอลนี้บูโน่เปิดมาต่อแล้วโขกมีตัวโขกอยู่ได้อยู่ได้อยู่บอลอยู่นี้โอเคบอลจะกลับมาต่อครับมาถึงจังหวะนี้บูโน่บูโน่เปิดมาต่อเจ้านี้เกี่ยวกระเรสไม่ได้แล้วบอลมาต่อนี้เกี่ยวกระเรสยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห เป็นไงเล่า สามสองครับผม โอ้โหแล้วพี่โดนี่แกดีใจขั้นสุดจริงๆ โอ้เนี่ยบอลจากนี้ผมดูฮะกาโชหม่งมาให้แล้วดูครับผมเกียวกระเรสไม่ล้ำหน้าด้วยครับแล้วก็ วอนเล่เข้าไปเลยครับลูกนี้ฮะ โอ้โหคมกริบ นี่จะสั้นไหลมาต่อจากนี้ครับบอลมาที่ได้ของซอยเคนครับ แล้วซอยเคนมาต่อจากนี้บอลมาที่อยู่นี้แล้วยิงลูกไกลลูกนี้เลยโอ้โหเดกายังปัดไว้อยู่ครับ เดยองมาที่อุกาเต้ ไหลมาต่อบูโน่กานาโชเจ้านี้ กานาโชดึงมาแล้วเจ้านี้เห็นบูโน่วิ่งไล่อยู่แล้วสวยอะเจ้านี้จบมาต่อบูโน่ฟอร์นัสเรียบร้อย โอ้โหสี่สองครับผมบูโน่ โอ้ยกานาโชแม่งโอ้จ่ายรัวๆเลยกานาโชฟอร์มดีครับ โอ้เนี่ยดูฮะการโชว์ดึงมาแล้วก็ตบมาต่อจากนี้บูโน่ครับผมสวยงามมากแล้วก็
He didn't overthink it,
ยิงซ้ายลูกนี้คมกริบครับ
mind up and slotted it home.
เราต้องการตรงกลางไว้ให้แน่นๆครับผมจังหวะนี้แล้วก็บูโน่ชนไว้ก่อนเลยครับบังไว้ แล้วก็ไหลมาต่อนี้ก็นี่ฮะเอาคืนได้ครับสวยบอลมาถึงอยู่นี้กานาโช
To snuff out any threat.
อ่าแล้วกานาโชจังหวะนี้ไงฮะดึงดึง skill หน่อยแล้วกันแล้วก็ไปครับผมจังหวะนี้ ไป ไปครับจังหวะนี้แล้วก็จ่ายไปต่อครับบอลมาถึงจุดนี้สวยบอลมาที่บูโน่เฟอร์นันด์แล้วตบมาต่อแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหแฟรงกี้เดยองอ่ะห้าสองครับ โอ้โหสวยงามจัดจัด โอ้เนี่ยบอลจากนี้ครับผมตบมาต่อนี้แล้วได้ยองครับผมลูกนี้ฮะ ดูครับผมสวยงามฮะวอลเล่ไปจังหวะนี้ เปี้ยงโอ้โหเป็นไงช่องมันสวยจริงๆครับ เอาครับผมแล้วผมเปลี่ยนตัวเอาพี่โดครับเข้ามาแทนโยเคเรสครับผม แล้วบอลไปที่โคพาเมอร์ครับพาเมอร์ดึงมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็ตบมาต่อบอลไปที่พี่โดพี่โดไหลมาจังหวะนี้ครับในกรอบมีใครไหมไม่มีพี่โดพี่โดบอกโอ้โหไม่มีใครรอคุณเลย อ่าแล้วบอลนี้เปิดทิ้งขึ้นมาผมอุกาเต้รออยู่ บอลลูกนี้บูโน่ตัดได้ก็สวยแล้วก็แทงมาต่อครับบอลมาที่พี่โดครับพี่โดดึงมาก่อนจังหวะนี้โอ้โหแล้วสวยแล้วพี่โดบอกจัดให้เรียบร้อยครับผมโอ้โห เตรียมตัวอ้าวเฮ้ยไม่สู้อีกแล้วพี่โด โอ้นี่ครับบอลอย่างนี้ดูครับพี่โดดึงมาแล้วก็ power shot โชว์ไปเลยครับลูกนี้ฮะ โคตรแรงโคตรโหดโคตรอันตรายครับพี่โด โอ้โหไปงานสามเหลี่ยมไปเลย และก็หมดเวลาครับผม แมนยูชนะฟิออเรนติน่าด้วยสกอร์หกประตูต่อสองครับ
But they will be going through top of the table.
สุดจัดนะท่านเซอร์ฮะฟอร์มดีต่อเนื่องจริงๆฮะ
I don't think
โหดจัด
that. You've got to think that they're one of the favourites to go deep into this competition.
เกมนี้นะผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับมีโอกาสยิง เก้า ครั้งได้มา หก ลูกเลยนะครับผมผมพลาดไปแค่สามเองครับโคตรโหดครับส่งสำเร็จ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้ง tackle ยี่สิบ ครั้งชนะไป สี่ ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม เอาละครับคุณผู้ชม Official นะครับผมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับผมย้ายไปที่บาร์เซโลนานะครับผมด้วยค่าตัว เก้าสิบแปด ล้านนะครับผม here we go จากฟาบริซิโอโรมาโนเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเอาละครับแบ็คขวาของลิเวอร์พูลก็ย้ายไปแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมใครดู part ที่แล้วบ้างนะครับผมลงการนะครับผมก็ได้เล่นศึกแดงเดือดเหมือนกันนะฮะแต่อยู่ฝั่งลิเวอร์พูลครับแต่รอบนี้ครับผมเรามาเล่นทันเซอร์ฮะเรามาอยู่กันฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างดีกว่านะครับผมจะมาเจอกับลิเวอร์พูลก็จะเป็นก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับผมชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผมชนะสิบเก้าเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับผมมีห้าสิบแปดแต้มนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลก็ผมอยู่อันดับที่สามนะครับผมชนะสิบสี่เสมอสามแพ้ห้านะครับผมมีสี่สิบห้าแต้มครับคุณผู้ชมเกมนี้เราก็ต้องชนะให้ได้นะครับผมเพื่อจะได้ทิ้งห่างอันดับสองขึ้นไปอีกนะครับผม
A warm welcome from Anfield.
เอาละครับคุณผู้ชมเกมในวันนี้ เรามาเยือนที่แอน
My name is Derek Ray.
ฟิลด์นะครับผม
I'm joined by Stuart Robson here on the commentary gantry.
ลิเวอร์พูล เจอกับแมนเชส
And I have to say, the Kop in fine voice already as we Approach kick-off time.
เตอร์ยูไนเต็ดครับ
What
ตอนลงการนี่เราไปตบแมนยู คาบ้านนะครับผม
Well, this is one of the great games of the season, isn't it?
ดูอันนี้ ว่าเราจะสามารถชนะ ลิเวอร์พูลได้หรือเปล่า
Liverpool at home to Manchester United.
นะครับ
We've got some top-class players. So the starting lineup for Liverpool.
อะไรครับผมเริ่มจาก line up ทางด้านของลิเวอร์พูลครับ ผม
Virgil van Dijk plays alongside Ibrahima Konate in central defence.
โกเป็นทางด้านของมามาดาวิชีครับ
And lining up through the middle in attack today, Mohamed Salah.
กองหลังก็โคนาเต้ฟานไดแรมซี่เบลเด้ กองกลางวัตรุเอนโดแม็กเอสเตอร์ตัวลุกเป็นเปเยกินี่กองหน้ากักโปซาร่าดีอาร์นะครับผม
This is the team Manchester United will go with.
ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับคุณผู้ชม
David De Gea stands between the posts. Bruno Fernandes plays alongside Frenkie de Jong in the centre of midfield.
โกเป็นดา วิดเดกาครับ กองหลังครับผมฟานเดอร์เฟนเดลิทฮาคิมี่ดาโลครับอูกา
And the idea is to have just the one striker up there who to pose problems for the opposition.
เต้เดยองโฟโดฮะกองกลาง กองหน้าเกียวกาเรสพา เมอร์กานาโช ครับ พร้อมลงฮะ ไปครับเตรียมตัวฮะลุยกันเลยดีกว่า let's go เดยองมาต่อตัวนี้ครับบอลมาที่ฮาคิมี่ครับ แล้วแทงมาต่อบอลมาที่โคโปคอเมอร์พาเมอร์มองแล้วยกข้ามมาจังหวะนี้ครับบอลมาที่วิกตอร์โยเคเรสเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับสวยงามวู้ มาดีครับ โอ้นี่ครับบอลนี้ยกมาวิกตอร์โยเรสครับผมจับแล้วก็วอลเล่จังหวะนี้ฮะ โอ้โหบอล ลอยเข้าไปเลย โอ้โหของโค้ง กักโปมองแล้วว่าจะจ่ายใครครับลงมาต่อจากที่บาลเด้บาลเด้ตอกส้นมาครับบอลที่กักโป แล้วก็ไหลมาต่อนี้โมเมดซาลาห์ยิงลูกนี้โอ้โหดีนะล้ำหน้าครับผมรอดไป วู้ฮู้ล้ำหน้าว่ะล้ำหน้าว่ะ ไหลมาต่อดาโลดาโลขึ้นมาจังหวะนี้ครับบอลมาถึงฮะสวยครับกานาโชดึงไปได้ แล้วก็ตบมาต่อครับบอลมาให้ที่โอกาเต้ครับโอกาเต้ด้วยแทงมาต่อเลยครับสวยเกี่ยวแกเรสเรียบร้อยครับผมโอ้โหสองลูกอย่างรวดเร็ว วู้ฮู้ โอ้เนี่ยบอลอย่างนี้ผมโอกาเต้แทงมาต่อลูกนี้ครับผมแล้วก็โยคเรสครับผมจัดให้สวยๆเลยครับลูกนี้ บอลมาที่วัตารุเอนโดครับเอนโดจะโดนเข้าลูกนี้โอ้โหบูโน่มาตัดสวยครับแล้วแทงมาเลยครับผมบอลจะนี้โคพาเมอร์ครับมองแล้วพาเมอร์จ่ายมาต่ออย่างนี้สวยครับเกียวกาเรส ดึงเกียวกาเรสมาแล้วจนเล็กก็ยัดไปเลยลูกนี้ก็โอ้โหชนเสาครับแล้วบอลอย่างนี้หลอนหลอนโอ้โหฝั่งตรงข้ามหลอนไปเองครับ บอลมาจากนี้ดาโลครับจ่ายไปต่อให้ที่โอกาเต้ บูโน่ฟานัส ตบมาต่อเจ้านี้บอลมาถึงแล้วก็ยกข้ามมาครับสวยและมาแล้วเจ้านี้โยเคเรสเรียบร้อยแฮตทริกอะโอ้โห สามศูนย์อย่างรวดเร็วนาทีที่ยี่สิบสามเท่านั้นเอง โอ้โหเดือดเกิน โอ้เนี่ยวันนี้ยกมาครับผมดูครับผมกองหลังของลิเวอร์พูลฮะโดนยกมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ กักโป กักโปเจ้าเนี้ยไหลไปต่อแล้วก็เอาไงฮะ จ่ายมาต่อนี้ได้อยู่ได้อยู่ไหมได้อยู่ฮะโอ้โหเดกาเซฟ บอลมาต่อไอ้ที่โคพาเมอร์ครับพาเมอร์มองแล้วจังหวะนี้ได้แทงมาต่อครับสวยครับเกียวกเรสมาแล้วเกียวกเรสจังหวะนี้มาแล้วเกียวกเรสดึงหลอกไปทีนึงแล้วก็ปั่นเสาไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห บอลมาให้ที่โอกาเต้ครับไหลมาถึงจังหวะนี้มาต่อให้ที่อาเรโดกาโช กาโชดึงมาแล้วจังหวะนี้ครับบอลมาต่อให้ที่ดาโล ดาโลจังหวะนี้เอาไงฮะดาโลจะเห็นอยู่เห็นอยู่แล้วจังหวะนี้ยิงเลยก็โอ้โหเซฟได้ยังไงมามานะครับบอลมาที่โมเมดซาร่าครับซาร่า
Well
จังหวะนี้เอาไงแทงมาต่อบอลมาที่กักโป
His movement,
คืนมาต่อจังหวะนี้โมเมดซาร่าครับ
wonder how many he's going
แล้วก็จ่ายไปต่อจังหวะนี้ได้ไหมโอ้โหโดนยิงจนได้ครับ โอ้โหสามหนึ่งครับ โอ้โหเนี่ยบอลจังหวะนี้ผมเข้า โอ้ไม่ยอมเข้าเองครับผมบังคับพลาดครับ ฮาคิมิจ่ายมาครับบอลมาต่อที่โคพาเมอร์พาเมอร์ดึง ดึงดึงจังหวะนี้ดึงดึงก่อนดึงหลอกแล้วก็มาจังหวะนี้สวยครับมาถึงฮาคิมิฮาคิมิจังหวะนี้จ่ายกลับมาต่อแล้วก็โอ้โห ไม่มีใครตรงกลางครับ แล้วบอลมาต่อจังหวะนี้ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่ฮาคิมิฮะจ่ายมาต่อครับสวยแล้วบอลมาต่อจังหวะนี้โคพาเมอร์ครับ
Side
พาเมอร์จังหวะนี้ดึงมาแล้วดึงมาแล้วตบมาต่อแล้วยิงไปลูกนี้ก็แล้วซ้ำอีกทีลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โห เคียซ่าเปิดมาต่อจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เคียซ่าจังหวะนี้เอาไงโดนชนแล้วบอลจังหวะนี้เอาไงเลือกโอ้โหเฮีย เคียซ่าแม่งยิงเลยว่ะ เฮียโหดเกิน
About it, and just one more needed now.
โอ้นี่ครับคุณผู้ชมครับมุมแบบนี้ครับผมเคียซ่ายิงได้ครับ
This is great pressure. High up the middle,
อุ้ยแล้วเดแกเอาลูกนี้ไม่อยู่โหโหดจัดครับลูกนี้ต้องยอม
just going ones and twos. They all go together.
เขาจริงๆครับ โอ้ถ้ายิงแบบนี้เข้าก็โอ้โหต้องยอม ครับ
To play out. And it's a nice
และก็หมดเวลาครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับเกี่ยวกับเรสครับแฮตทริกครับเอาบอลกลับบ้านไปครับผม
from both sides.
ลิเวอร์พูลก็คาบ้านเหมือนกันครับจังหวะนี้
I think they deserve the result overall.
สวยงามครับผมสวยงาม เกมนี้ครับผมครองบอลเข้ากันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสยิง เก้า ครั้งได้มา สาม ลูกนะครับส่งสำเร็จ หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง แท็กเกิล ยี่สิบหก ครั้งชนะไป เจ็ด ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผมใช้ได้ เอาละครับคุณผู้ชมเกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับผมเราจะมาเจอกับ เอ อี เค Athens นะครับผมในศึก ยู ซี แอล ครับตอนนี้ก็ฟอร์มดีด้วยนะอยู่อันดับที่ แปด นะครับโหโหดเกินก่อนเกมนี้ครับผม เอ อี เค มาในแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วาย นะครับผมกองหน้าเป็นหน้าคู่ครับผมกาเซียจับคู่กับลาเมล่านะครับผมตัวลุกเป็นโอเบลินนะตัวรับเป็นซิเมนสกี้นะครับผมปีกขวาเป็นกาลาโซวิชครับปีกซ้ายเป็นโคต้าครับหลังสี่ครับผมมีปีลอสนะครับผมเคเลนวีด้าแล้วก็โลต้าครับโกเป็นสตาร์โคชานะครับผมห้าเกมล่าสุดครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับโหฟอร์มโหดเกิน Tactical Preset มาในแบบ Counter Attack นะครับผมรับต่ำรอสวนนะครับ Key Defense สามคนครับผมสตาร์โคชาโลต้าแล้วก็วีด้าครับ Key Attack ก็จะมีกาเซียโคต้าแล้วก็โอเบลินนะครับผมเอาละครับส่วนนักเตะของเรานะครับผมกองหลังก็ต้องพักกันอีกแล้วนะครับผม โยโร่ครับแล้วก็จับคู่กับริซันโดมาติเนสเหมือนเดิมครับได้เวลาพักนะครับผมแล้วก็อ่าแล้วก็ทางขวาครับผมใช้เป็นมาสราอุยเหมือนเดิมละกันนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นชุดนี้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเปลี่ยนกันด้านในนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ดูครับ stat สูงการาโช stat ก็ขึ้นอีกแล้วโคพาเมอร์ก็ขึ้นครับเชี่ยตอนนี้แนวรุกของแมนยูโหดทุกคนครับบอกเลย เอาละ ครับผมฝากกดไลค์
This is it. They can't miss game.
กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
The backdrop to match the special occasion.
ผม เกมสุดท้ายของคลิปนี้นะวิก ตอร์เกียวเกเลสนะครับผมยิงไปแล้ว
Fans had this one circled on their calendars long ago.
สิบห้าประตูนะครับคุณผู้ชม ฮะในศึกยู
And now it's a matter of who will dominate on the pitch.
ซี แอลครับ
Big characters on the big stage.
ไปครับ ไปครับเลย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 
What a prospect. Join us for all the action next on E A.
มาที่โลต้า
Champions League.
โลต้าจ่ายมาต่อครับบอลมาให้ที่ได้ของกาเซีย
Well, thanks as always, Derek.
กาเซียจ่ายมาต่อฮะ
It's a real pleasure to be here.
แล้วแทงมาถึงจังหวะนี้เอาไงฮะเอาไงยิงจังหวะนี้ได้แกโอเคเซฟไว้ก่อนเลยครับ แล้วบอลมาต่อจังหวะนี้ได้เลยฮะไปเลยฮะไปเลย
Centre forwards you think the two young
แล้วแทงมาต่อสวยครับ
go box to box and then to
แล้วจ่ายมาต่อจังหวะนี้แล้วก็จะยิงโอ้โหยังไม่ได้ครับ
Here's how Manchester United line up. David De Gea stands between the posts.
นะครับบอลไหลมาต่อจากนี้ครับ บอลมาที่เฟรงกี้เดยองครับเดยองเข้ามาตรงกลางต่อนี้บูโน่พลิกและยัดเลยลูกนี้ก็ไม่ได้ครับโอ้โหลูกเมื่อกี้อย่างสวย
Frenkie de Jong plays alongside
Expect him to score from there.
อ่าแล้วบูโน่เปิดมาต่อนี้ก็โขกไปเลยก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหเดียโก้ดาโลอีกแล้วครับท่าน โอ้โหแล้วก็มุมกล้องบังแบบนี้มืดตึ๊ด โอ้นี่ครับบอลจุดนี้ครับผมบูโน่เปิดมาลูกนี้แล้วก็ ดาโลครับผมโขก ดูครับโอ้โหสามคนกระโดดพร้อมกันครับผมแม่งบอลเข้าหัวดาโลซังงันครับ เหลือเชื่อจริงๆ
Easy at times, haven't they?
เดยองจนนี้โอ้โหยัง ไม่ดีพอครับ
Some of the football they played, it's a real pleasure to watch.
แล้วบอลนี้ตัดได้อยู่แล้วก็มีช่องครับด้านบน
There is a belief in their side.
มีช่องอยู่ที่แทงเลยครับสวยอะไรครับแล้วบอลมาต่อจากนี้บอลมาให้ที่โคพาเมอร์ครับส่งมาต่อนี้มาที่ด้านเกียวเกเลสเกียวเกเลสวิ่งแล้วก็ยางเสาแรกไปเลยชนเสาแล้วก็ซ้ำอีกทีลูกนี้เรียบร้อยครับผมโคพาเมอร์น้องหนาว สองศูนย์ครับสวยงาม โอ้นี่ครับบอลจากนี้วิกเตอร์เกียวเกเลสครับผมยิงไปชนเสาแล้วก็บอลย้อนกลับมาหาน้องหนาวพอดีว่าวอลเล่ไปเลยลูกนี้ครับโอ้โหโคตรสวย
Great anticipation. Finishes Really alert in the box and finishes it off well.
บอลโคตรเข้าทางกันตรงเนี้ย <laughs> โหดเกิน ไหลไปต่อให้ที่โอกาเต้โอกาเต้ส่งต่อให้บูโน่ฟานาสครับ ลงมาต่อให้ที่การาโชการาโชมองแล้วจนนี้เห็นเกี่ยวกระเลสอยู่ก็แทงมาเลยแล้วเกี่ยวกระเลสตัวนี้ลองหน่อยแล้วกันลูกนี้ก็โอ้โหสตาร์โคชาเซฟได้ครับ บอลมาที่บูโน่ฟานาสครับไหลมาต่อนี้มาแล้วก็แทงมาต่อตัวนี้วิกตอร์เกียวกระเลสได้อยู่ครับ แล้วเกียวกระเลสตัวนี้เห็นโคพาเมอร์อยู่เห็นโคพาเมอร์อยู่ข้างบนแล้ววันนี้โอ้โหอุตส่าห์ใจดีจะเปิดให้
Fantastic opportunity, but you
แล้วบอลมาต่อนี้มาให้ที่การาโชครับ การาโชวิ่งมาแล้วการาโชวิ่งมาแล้วตัวนี้ช่องยังไม่มีไหลไปต่อได้อยู่แล้วมาถึงน้องหนาวโคพาเมอร์ปั่นขวาลูกนี้เรียบร้อยครับผมสามศูนย์ครับโอ้โห โคพาเมอร์บอกกูทิ้งตัวเลยครับ โอ้เนี่ยบอลจากนี้ครับผมเกียวกระเรนรับบอลมาแล้วก็ตบมาต่อนิโคพาเมอร์
Take a look at this.
ครับ
How the team defended there.
ปั่นขวาไปเลยลูกนี้ครับโอ้โห
Get rid, show some fight.
ดึงมาแล้วขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับมาฮะแล้วบอลจากนี้เอาไงครับผมมาราอุย ตกมาต่อแล้วก็เข้ากลางมาต่อบูโน่บูโน่ลองปั่นดูลูกนี้ก็ไม่ได้ครับผมแล้วการาโชมาแล้วยัดไปโอ้โหบอลผ่านหน้า แทงมาต่อจากนี้ครับวิกตอร์เกียวกระเรสครับเกียวกระเรสดึงมาแล้วดึงมาแล้วตัวนี้ได้อยู่ไหมได้อยู่ครับสวยแล้วมาต่อเดี๋ยวบอลที่บูโน่บูโน่ดึงมาต่อการาโชครับมาแล้วก็กาโชตบมาต่อแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเข้าเข้าประตูตัวเองครับผมฝั่งตรงข้ามครับ
Has to go down as an own goal.
Well, here's the replay.
นี่ครับบอลตัวนี้ครับผมดู
It's a definite own goal.
ฮะไหลมาต่อ แล้วดูครับผม
They'll be frustrated to concede like that.
ตบมาตัวนี้แล้วก็ยิงโอ้โหดูฮะฝั่งตรง
Quite unfortunate, really.
ข้ามทำเข้าประตูตัวเองครับ อีกทีครับ นี่ฮะไปแตะเข้าตัวตัวเอง <laughs> โซเบอร์ตัวนี้นี่ฮะโดนโยโรตัดได้อีกทีครับ
Just lacking a sense of rhythm.
บอลมาจากตัวนี้ฮะได้อยู่มองมองแล้วตัวนี้โอ้โหพาเมอร์มาสวย
Now, she's got a goal
พาเมอร์หลบมาแล้วแล้วตัวนี้ยกข้ามมาครับผมบอลมาต่อตัวนี้ครับเกียวกเรสเกียวกเรสตัวนี้ดึงแล้วก็ยัดไปเลยก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหห้าศูนย์ เชี่ยไหลๆครับ โอ้แมนยูใน ยู ซี แอล แม่งเดือดเกิน โอ้เนี่ยบอลเจนี้ครับผมดูครับ ลากมาแล้วดูว่าวิกตอร์คิวเรสครับผมดึงมาต่อแล้วก็ยัดขวาไปเลยลูกนี้
Makes the striker's job relatively.
โหดจัด ครับคุณผู้ชม และเปลี่ยนตัวแล้วผมเอาพี่โดครับผมเข้ามาแทนเกียวกเรสครับจัดไปครับพี่โดลุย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  มาที่ด้านของพี่ดอสครับพี่ดอสตบมาตรงกลาง บอลมาที่กาเซีย กาเซียตัวเดียวไงกาเซียยิงลูกนี้ได้จ้าโอเคปัดได้อยู่ครับ บอลมาที่ตัวนี้โอเบลินครับไหลไปต่อตัวนี้เข้ากลางมาแล้วบอลไม่ได้กาเซียยิงลูกนี้ก็โอ้โห ไอ้เหี้ยลูกนี้ต้องยอมว่ะเชี่ยไม่ยิงเข้าสามเหลี่ยมแบบนี้
But there is
ยอมเขาไปเถอะ
left in them.
โอ้โหนี่ครับบอลจุดนี้ว่าผมไหลมาดูครับ
It's so cleanly.
แกยิงยัดไปเลยสามเหลี่ยมแบบนี้โอ้
Perfect contact.
โห
And the keeper never really had a chance.
เป็นใครก็ยอม
Five one.
ไหลไปต่อกาลาโช กาลาโชเดี๋ยวนี้มองหาพี่โดเจ้านี้ยกไปต่อพี่โดหม่งมาแล้วบอลมาถึงจากพี่บูโน่ปั่นขวาโอ้โห
Really nicely played.
ไม่ตรงกรอบครับ บอลมาที่เดียโก้ดาโล
Sitting a bit deep
ดาโลจ่ายมาต่อบอลมาที่พี่โดครับ
Engage a little higher.
พี่โดเจ้านี้เอาไงฮะฟาวช็อตไปเลยแล้วกันก็เรียบร้อยครับ โอ้โหโหดเกินพี่โด
Sitting back, but far from soaking it up.
โอ้เนี่ยบอลเจ้านี้ผมดูครับพี่โดแกวิ่งมาแล้วก็ power shot ยัดไปเลยครับ
He just glides past his man.
โอ้โหคมเกิน
Can't live with him. And what a strike that is. Lots of pace and power, and the goalie just can't keep it out.
บอลไหลมาเจ้านี้ครับมาให้ที่โคพาเมอร์ครับ มองหาพี่โดแล้วเจ้านี้พี่โดดึง เล่นกัน one two เจ้านี้แล้วก็ยกข้ามมาครับบอลเจ้านี้พี่โดจับแล้วก็ power shot ไปเลยก็เรียบร้อยครับเฮีย โอ้โห
Well, here it is again.
โอ้นี่ครับบอลอย่างนี้พี่โดผมจับแล้วดูครับผม
Transition. They were so quick to get out from the back.
แก power shot คมเกิน ครับ โอ้โห
And then it's quite the finish too. Struck with Real venom, and that's what makes it.
แล้วบอลมาต่อตัวนี้โอเบลินเพรอส
He's done well
เพรอสตัวนี้จ่ายไปต่อครับบอลมาเชียร์ได้โอเบลินปั่นลูกนี้ได้กาซ้ำได้ครับเซฟได้ครับสวย อีกทีครับบอลอย่างนี้มาต่อให้โอกาเต้ตัวนี้เดยอง ค่อยๆไหลค่อยๆหาช่องกันไปครับ บอลมาต่อตัวนี้สวยแล้วบอลมาที่พี่โดครับ พี่โดตัวนี้เอาไงโอ้ยจานจานฟาวจาน สวย
Given here, and a real chance to threaten the goal.
เอาละครับแล้วมาดูกันครับว่าพี่โดจะแฮตทริกด้วยลูกนี้หรือเปล่า เอาละพี่โดครับผมพร้อมเสมอ มาดูครับว่าพี่โดจะทำไงครับจังหวะนี้ พี่โดจังหวะนี้เอาแล้วแล้วก็ซัดไปลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห แฮตทริกครับผมพี่โดเตรียมตัว สู้ โอ้โห ต่อให้ความคล่องตัวจะหายแต่การยิงก็ยกให้แกจริงครับ โหดเกิน โอ้โหนี่ครับบอลเจอนี้ครับผมคริสเตียโนโรนัลโดครับผม
Vision and awareness to spot where the space is,
ยิงไปยังไงนี้โค้งๆแล้วบอลโอ้โหโกมาไม่ทันครับบอลแรงเกิน
Clever, but the goalkeeper has to do better for me.
โอ้นี่ครับบอลโค้งๆลูกนี้ครับผม และก็หมดเวลาครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ เอ เค ไปด้วยสกอร์แปดประตูต่อหนึ่งครับผมพี่โดฮะ
So the cameras
ลงมาด้วยครึ่งหลังแล้วก็แฮตทริกครับโอกาสสามครั้งเป็นสามประตูครับผม
Exceptional performance
คมจัด
to his long, long list.
Well, he thoroughly deserves the match ball.
พี่โดก็ยังเป็นพี่โดวะ
His goals, his creativity.
สถิติของเกมนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอลที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับมีโอกาสยิง สิบแปด ครั้งได้มา แปด ลูกนะครับผมส่งสำเร็จ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง tackle สามสิบสี่ ครั้งชนะไป สิบสาม ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม เอาละครับคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้ก็เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมก็เป็นบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ชอบนะก็อย่าลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับและเดี๋ยวไว้เรามาดูต่อที่ part หน้านะครับผมแล้วเจอกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ